ได้2คอนเทนต์แล้วเว้ยวันนี้
ภูเขาสีรุ้ง
เออ ของผมเป็นสีเหลืองอันนี้
เมื่อกี้เล่นเสร็จดูกระเป๋าข้างหลังตัวเองเฮ้ยโอ้ยยิงเยอะจังวะ
เท่าไหร่
4 ตัวพี่
<laughs> ผมพี่ไม่ได้ดูว่ะยิงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในคลิปเอา เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดชนะต้องกดเช็คดูแล้วใครคิวเท่าไหร่ โอเวเดอร์ลงเว้ย
เวเดอร์ผมจะเอาดาบปีกผมเอาดาบปีกโคตรเท่
ถ้าเจอเคยเจอคนใช้เป็นนะเฮียยิงแม่งไม่โดนเลยสัตว์แม่งกระโดดหลบ
กดที่ขวากันได้
การแล้วมันปลาเสร็จมันกระโดดหลบ วงแม่งเหลือหน่อยเดียวด้วย สีเขียวเอาไว้ก่อน โอ้ยปืนโหลด เมื่อไหร่จะออกไปทีไว้ปืนเนี่ย
ผมก็ได้ปืนโหลดทอง
เมื่อก่อนมันจะมีปืนอยู่ตัวนึงเป็นแอสซาวทรงคล้ายๆ M4 อ่ะ แต่เวลากดยิงอ่ะมันจะเล็งที่เป้าแล้วเป็นจุดแดงๆแล้วยิงรัวๆเฮ้ยโคตรดีเลย ไอ้ sniper
ก่อนมีสกาอยู่เลย
ไอ้อ้ำทัน
ข้างล่างมีถังเบียร์
อ้ำทัน sniper ที่เป็นเลเซอร์ไหม ที่ยิงออกไปเป็นเลเซอร์โคตรแรงเลยสัตว์ปืนอะ
ทัน
มันต้องชาร์จกันอ่ะวื้อจะยิงอ่ะโอ้โหมันโคตรแรง ขอแสดงเราก็เล่นมั่งแล้วเด็ แต่ไม่ชอบแบบสร้างนะมาก่อน
ซีซั่นแรกอะพี่ผมเล่นซีซั่นแรก
พี่ก็พี่เอก็ช่วยมาเล่นเนี่ยเสียไปหลายบาทแล้วเนี่ย
อะไรวะ
<laughs>
โอ้
เจอ ผมเจอ X-Force ไปนี่5,000นั่นเนี่ย 5,000 V X-Force ครบชุดเนี่ย
ไปกระโดดถึงเหรอถึง
ไปถึงนี่ เฮ้ยอยู่ท่าเรือ
สักครู่สักครู่
น่ายิง
เนี่ยท่าเรือตรงนี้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 ที่
ยิงกันนัวเลย
mark เห็นปะ
ยิง ไล่ละ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ใต้เท้าเราใต้เท้าเรา
สองตัวไอ้ตรงเนี้ยใกล้สุด ไปหาพี่แล้วเอ๊ะพี่เอ๊
ฮัลโหล ขอโดนหนีก่อนนะจ๊ะ
อีกตัวตรงนู้นอีกตัวตรงนู้น กระจายไปแล้วตัวนั้นตายแล้ว ไอ้ตัวที่เมื่อกี้ยิงยังอ่ะเมื่อกี้ยิงยังที่คานอ่ะ
ตายยัง
ข้างล่าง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 
พี่เอยิงตายยัง
ยัง
เอาไปไหนมันคานไปไหนวะ
เท้านี่ใต้เท้าใต้เท้า
เดี๋ยวผมเอาสลิงกันหนึ่ง
ตาย
ไอ้คนอื่นยิงมันมีสองตี้นะระวังนะ แล้ว ถามมันเหรอ
พาผมเอาเวเดอร์หน่อยดิผมอยากเอา
เฮ้ย มาแล้วจ้ะ
นกมาแล้ววิ่งวงบีบแล้ว
ผมมีสลิงอยู่เดี๋ยวโอ้โหไป
โอเค
ไม่ได้เดี๋ยว เป็นเรื่องเดี๋ยวอดเล่น <laughs> เขาเรียกต้องไป ช่วงนี้หืออือไม่ได้พี่ ยัง เดี๋ยวรอมีงานก่อนมีงานจะเป็นใหญ่ในบ้าน ใครเรียกก็โดน เหนื่อยเว้ยทำงานมา ไอ้ตรงโอ่งแตกมันก็ไม่เรียกสักที โอ้ยสเปรย์2 ขวดผม สายมินิก เฮ้ยอยู่ใกล้บาวตี้เนี่ย
โอ้
ใกล้บาวตี้นะวางนะ เอ้าโหยังไม่
โอ้โหวงจะหนีเราไปไหนนะวะ
โอ้แล้วรอต่อไปอีกนาทีครึ่งนะเนี่ย จะบีบอีกอะ ใครไม่มีสเปรย์มาเอาที่ผมได้นะผมมีคน โอเคมีพี่มีเปล่า อ้ามมีเปล่า
สเปรย์ไม่มี
มีพี่เหลืออยู่ 50
ไม่มีเอาที่ผมเนี่ยผมรออยู่ตรงป้ายบาวตี้อะ
เข้าวงก่อนเข้าวง วงหยุดยังวะ
เหลือนาทีครึ่งอะนาทีครึ่งจะบีบอีกรอบนึง
ขอเปลี่ยนสลิงกัน โอ้ยสลิงโล่งเลยใช่ไหม หมดยังวะเนี่ยโอ้ยยังเหลือวะ
โดนปล้นไปแล้วเฮ้ยอ้ามเจอแล้วอ้ามเจอดีแล้ว อ้ามเจอเห็นเสียงปืน ไปแบกใครมาน่ะ
รับไปเด้อรับพาตัว
โอ้ เฮ้ยมันให้เปิดเก๊8เก๊พี่เก๊ตังอ่ะ quest ใครไม่รู้ ให้เปิดเก๊ คิดเงินอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้ดูไม่ทันของใครไม่รู้8 8 8อัน เฮ้ยโดนแล้วข้างหลังข้างหลัง มาจากข้างหลังพี่
วงบีบแล้ว ค่อยๆค่อยๆเคลื่อนมา มันอยู่หลังวง
เมื่อกี้มันยิงมาจากข้างหลังอ่ะ
เออปล่อยมันเถอะ
ชุบไปเดอร์มันชุบไปเดอร์
เอาอ้ามยาวอีก
อ๋อ วงจะบีบแล้ว
เข้าวงก่อนไหม
เข้าวงมาไหม
ตาย
รอที่ตายหาแล้ว แม่งยิงยังไหนมารู้เมื่อกี้ โอ้ยไม่มีขวดยา ใครมีเกาะบ้างเนี่ย กระโดดดูอยู่เนี่ยแม่งไม่มีอ่ะ
ลงมาแล้ว
บอตี้มาบอตี้มาบอตี้อยู่ใกล้เรา
หาไม่เจอ
นู่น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 
มาเว้ย
นี่
อีกตัวนึงตรงรถชุบ
โอ้ยเฮ้ยกล้ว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 ยยังไม่ตาย กล้วยยังไม่ตาย นี่
ทำอะไรวะ พี่ตบอยู่ไหนวะเนี่ยเก็บสมุดยังเนี่ย ไปชุบทันอยู่เนี่ยมีสเปรย์2 ขวดเดี๋ยว
คน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน
นี่ไปช่วยอ้ามนี่ไปช่วยอ้ามก่อน
ดูให้หน่อย ทันอยู่พี่ เอ้เพื่อนน้ำยังไม่ตายไหมเหรอ แป๊บนึงเสร็จแล้ว
ตายเลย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 
เลยชุบแล้ว ไอ ของพี่เอมันยังไม่ยังอยู่ในวงอยู่
พี่นกมาพี่นกมาพี่ นะนี่ของอยู่นี่บานเลยของอยู่นี่บานเลย
มีเกาะ
นี่ของอยู่ตรงผมบานเลย
โอเคจ้า เฮ้ยมีปืนมาซูก้าเลยพี่เฮ้ยอันนี้ พี่เดี๋ยวมาเอาฮิวที่ปืนมาซูก้าเลย
ตรงผมมีตีนึงตรงผมมี
เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนวะพี่เอห้ามไปไหนวะ เดี๋ยวมาแล้วไม่มีสลิงโหนแล้วไอ้เหี้ย ทิ้งละ ไหนอะ
ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะมีตัวนึงไม่อยู่แถวเนี้ย
ขึ้นไปล่อตีนแน่ วางโอ้ยนู่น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 ยิงอยู่ตรงนู้น S S E S E
นี่พี่คน ไปตรงนี้ก่อน
ตายแล้วไอ้โดนอีกทีตายแล้วน่ะ โดนอีกทีตายแล้ว เข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้วไปเลยพี่ไปเลยข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง วางข้างบน
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันอยู่หลังเกาะ
ใช่ใช่ใช่ ไหนพี่เออยู่ไหนวะ ร่วงเงี้ยเหรอ
อืม
หาไม่เจอมันยิงยังไหนวะเอาในมุมไม้
ในพุ่มเอาที
ตอนนี้เฮี้ยนจับไปหน่อย
หาไม่เจอว่ะ
เราลงแล้ว
เก็บสมุดพี่เอหน่อย เกาะต่อยไม่เต็มมานี่มานี่ โอ้ยข้างหลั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 งโอ้โหไม่ทันว่ะอ้าม อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนู้น
ยิงอัดพื้นหน่อยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ มีแค่3ลูกเอง กูดาวอยู่ มา เอาอีกคนนึงไปไหนอะ หมดแล้ว
ตะลิงมาบนหัวเรา
โอ้ย ใส่กระสุนอยู่แม่ง
ไอ้ตี อีหมวย
โอ้ย เหลืออ้ำคนเดียวแล้วเหลืออ้ำคนเดียวแล้ว
โอ้ my god my god my god อ้ำ เฮ้ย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  โอ้โหแม่งศึกหนักที่หาย
เฮ้ยเหลือ2 ต่อ 2ว่ะ เดี๋ยวเพื่อนอ้ำยังไม่ตายเนี่ยตายยัง
ยังดึงอยู่
คานมามีคานมามีคานไปใกล้
มา
โหไม่ทันไหม
หน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวช่วยอยู่
อยู่เฉยอยู่เฉยพี่อยู่เฉย
ไป
เฮ้ย มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้คอนเทนต์อีกแล้ว เสียดายไม่ได้อยู่ด้วย
ไปเข้าวงก่อนอ้ามเข้าวงก่อน เอาก่อคนเล็กก่อคนเล็กไอ้จำชื่อไม่ได้เพื่อนเราอ่ะ
นิก
เดี๋ยวต้องใช้เวลาพักนึงอ่ะ เอาอย่าเพิ่งไปดิ เพื่อนเติม
กัดพี่ในพุ่ม
เพื่อนเติมชิวอยู่คุ้มกันก่อน
เจ็บแล้ว
ไหนวะนู่นอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้ ไหนวะ เรียบร้อยสัตว์
เรียบร้อย
มาอีกแล้วคอนเทนต์ สรุปผลแทงแรง2อ้าม12เฟมิลี่7แล้วก็อะไรว่านิก2
พี่ตาย
อ๋อ
ไม่จำสักที